ข่าวสั้นทันเหตุการณ์กับ 72 นิวครับ เมื่อวันนี้วันที่ 30 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกา พันเอกชนินทร์ สิงหนาทนิติรักษ์ ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ร่วมให้การต้อนรับพลตรีเฟื่องวิทย์ เลาหสุรโยธิน เสนาธิการกรมยุทธศึกษาทหารบก ผู้อำนวยการประเมินผลการประกันคุณภาพการฝึก ระดับกองทัพบก ประจำปี 2563 ณ ห้องประชุมยุทธการกองพลทหารปืนใหญ่ และได้ตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยปืนใหญ่สนาม ของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 723 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 หลังจากนั้นผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ได้เข้าตรวจเยี่ยมนายทหารฝ่ายยุทธการและกำลังพลของกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ที่เข้ารับการตรวจประกันคุณภาพการฝึก พร้อมทั้งได้มอบของที่ระลึกให้กับอนุกรรมการประเมินผล และในวันนี้เวลา 11 นาฬิกา 30 นาที ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ได้ร่วมรับฟังการสรุปผลการตรวจประกันคุณภาพการฝึก โดยอนุกรรมการกองทัพบก ณ ห้องประชุมกองบัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ครับ